สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยพร้อมสมาชิกกว่า ห้าสิบ คน เข้ายื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมการธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอให้พิจารณามาตรการควบคุมชาวต่างชาติในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หลังจากพบว่ามีผู้ประกอบการชาวต่างชาติลักลอบเข้ามาทำธุรกิจนำเที่ยวผิดกฎหมาย รวมถึงชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาประกอบอาชีพมัคคุเทศก์ ซึ่งเป็นอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยเท่านั้น อยากให้ตำรวจท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมการท่องเที่ยว กระทรวงท่องเที่ยว เพิ่มความเข้มงวดกวดขันปราบปรามกลุ่มคนต่างชาติเหล่านี้ให้หมดไป เนื่องจากส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังขอให้พิจารณาเลื่อนการบังคับใช้ระบบใบสั่งงานมัคคุเทศก์ออนไลน์ ที่จะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ และยกเลิกการออกใบสั่งงานมัคคุเทศก์แบบกระดาษโดยสิ้นเชิง รวมถึงพิจารณาจัดตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาแก้ไขระเบียบเรื่องหลักการและวิธีการ จัดให้มีการส่งใบสั่งงานมัคคุเทศก์ เนื่องจากใบสั่งงานมัคคุเทศก์ไม่สามารถป้องกันไกด์เถื่อนต่างชาติได้จริง อีกทั้งเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของมัคคุเทศก์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ต้องได้รับโทษทางอาญาเป็นจำนวนมากด้วย สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ